พี่ยิงผมตายที่ไหนดิเมาส์อะไรครับ hitscan ครับ Hyperlight พี่ชายยิงก็ได้ลงคอกูไม่ยิงมึงก็โดนพวกมึงยิงสิ เรียบร้อยสิ คุ้มเลยพี่กรีนได้เมาส์ตัวนี้มาถือว่าดีที่เสียตังไปใช่ วุฒิวัสดี พี่เอาแมวแบบพี่กรีนเออไปติดต่อไปเลยเอาแมวเอาแมวเหมือนกัน ขอแมวแบบพี่กรีนเลย อยู่ชั้นสอง ดาดฟ้าเหรอ ใช่ดาดฟ้าเลขสามสองหนึ่ง โอเค อุ้ยเหลือหนึ่ง ซากแล้วซากแล้วซากแล้ว มาลองยิงปืนเคาะกันบ้าง ปืนกลผ่านแล้วไม่โอ้ย ปืนกลปืนกลผ่านไปแล้ว เดี๋ยวปืนเคาะอันนี้ ขอวิ่งหาแป๊บเผื่อเจออาร์คไว้ ฝั่งตรงข้ามส่วนไอ้เฮี้ยนี่อยู่หลังอู่ ไม่รีบค่อยๆ ฮะ อยู่ด้านหลังอู่เนี่ย โอ้โหเจ็ดแม่มไอ้เหี้ย โอเคค่อยๆค่อยๆ เชี่ย follow shot ดีมากครับ เพิ่งเคาะ อุ้ยเชี่ยกูเฮ้ยกูกูติมั่งเนี่ยกูติมั่งเนี่ยอย่าอย่าอย่าชมเกินเดี๋ยวเขาหาว่ากูแบบสปอนเซอร์ใหม่เข้า อืมหัวแตก เจ็บ ไอ้ที่นั่นมันซ่าดิวะ เราค่อยๆเราค่อยๆเราต้องเล่นกันตัวนี้กันเอาให้จบเอาให้จบไปตัวตัวไป สองเม็ดแต่มันยิงเข้าหัวกูเลย อีสัตว์ ไม่เล่นเลยวะ เปลี่ยนหมวกกัน เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวคุณเอาไปวัดกันมาดีวะ ก็ดีนะ เป็นความคิดที่ดี อืม เขาเอาของแรงมาแล้วก็เอาของแรงสวนจบ แค่นั้น จะไปยากอะไร ถูกต้องไหม ไอตัวนี้ไปไหนวะ ไม่เดินเลยวะเฮ้ย โหเข้าหัวเม็ดแรกด้วย มา เอาเลยแล้วกัน อย่างงี้ไม่น่าอยู่แล้วอะ อ่า เลอะเทอะ เจ็บแล้วมันวอลรถมันวอลรถไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆ คีย์บอร์ดเก่า Logitech ครับ นายกินยิงไปขายไปชัวร์ วันนี้สั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จาก จี พี เอ็กซ์ สอง จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ สอง คือตัวไหนอะ มันคืออะไรอะอะไรคือ จี พี เอ็กซ์ สองอะ ชื่อไม่คุ้นเลยวะ เอ้า ตัวหนักเหรอ ฮะ เครื่องบิน เรือ ใครขับเรือไว้เฮีย ไอสัตว์มีชาวประมง เฮ้ย ใครมันเสือกวะ ฮะ ไอ้นี่ก็ยิงกูแม่นเหลือเกินโผล่ทีนึงเจ็บทีนึงกู เฮียชีวิตเลือดไม่เคยเต็มเลยวะเล่นกับพวกเฮียนี้ อยู่ดีๆก็เจอพวกแม่นไปหมด เอ้า เอ้า อืม อ้าวศพไปไหนอ๋อ รู้ไหมว่าเราควรทำอะไรทุกคน ช็อตเนี้ย จังหวะนี้แหละไปเลย มันนะต้องไปดักเราไอ้ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว อุ้ยรถเต็มเลยโอเค งั้นปล่อยทิ้ง ข้าม อ๋อ ต่างครับ ไซส์มันจะมีความกระชับมากกว่าเล็กกว่าครับ ทรงเมาส์อ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะ ถ้าสมมติว่าใช้พวก Superlight มาเราชอบขนาดนั้นเลยอ่ะ อาจมาใช้ตัวเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเมาส์มันเล็กลงเราจะจับเมาส์อ่ะรู้สึกว่าทันทีเลยว่าเมาส์มันจะเล็กลง ถ้าเราชอบเมาส์ใหญ่ๆอาจจะไม่เหมาะ แต่กลับกันน่ะเมาส์ไม่ได้เล็กเกินไปแต่มันคือเมาส์ไม่ใช่ไม่ใช่ size balance นะแต่มันคือเมาส์ เขาทำไซส์ออกมาที่ไม่ได้ใหญ่เท่า Superlight แต่พอจับแล้วอะ รู้สึกว่าทรงการจับมันอะพอดีกับมือ get ไหมเออประมาณนั้น อย่างถ้าทำว่าถ้าถามว่า size balance มันก็คงต้องให้ feel แบบ ให้ feel พวกแบบไอ้ Superlight อย่างเงี้ยเออไซส์มันจะแบบค่อนข้างพอดีกับมือเรา พอดีคือแบบ ใหญ่อ่ะเออ ใหญ่พอดีกับมือเรา แต่อันเนี้ยมันให้ feel แบบเวลาเรายิงเรารู้สึกแบบอุ้ยเชี่ยกระชับมือว่ะอะไรเงี้ย คมดีว่ะอะไรเงี้ย เอ้า เอ้าใครเขาดักเหี้ยอะไรกันวะ สามสามยี่สิบสอง สามสามน็อกสอง มันบอกไอ้เฮียนี่เอาจนได้ นะดู feeling เวลายิงเดี๋ย follow shot ดีมาก เนี่ยเป็นไง โอ้ feeling โคตรดี โอ้ ไอ้เฮียฟินดีว่ะ แผ่นรองเมาส์กระจกเคยลองแล้วครับไม่ชอบ ไม่ใช่ทางเลยว่ะ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแผ่นรองเมาส์กระจกอ่ะ มันก็ดีในแบบของมันแหละ แต่แบบรู้สึกมันไม่ได้เหมาะกับ PUBG อ่ะมันมันมันเหมาะกับเกมพวกแบบ one tap อะไรเงี้ยเอออย่างนั้นน่ะได้อยู่ แต่ถ้ามาเล่นอย่างเกมแบบ PUBG นี่โคตรไม่เหมาะเลยอ่ะแม่งแบบ PUBG เรามันคือสายลากอะนึกออกปะ พอเรามาเล่นเกมแบบสายลากๆใช่ปะแล้วเรามาใช้เมาส์อะไรพวกแบบ ไอ้ใช้แผ่นรองเมาส์อะไรที่มันเป็นแบบฝีกระจกอะไรเงี้ย feel มันลื่นไปอ่ะมันลื่นจนแบบว่าเราไม่สามารถควบคุมเมาส์ให้มันอยู่ได้อะนึกออกปะ ประมาณนั้น ทิ้ง ซี โฟ แล้ว เกะกะไอ้เหี้ย โอเค มันชุบกันตรงไหนวะโรสฮอกเหรอโอ้โหเย็ดแค่ ถ้ามันชุบกันมันก็ต้องข้ามมาสะพานนี้งั้นกูดักเลย เดี๋ยวกูขอดูก่อนว่าบ้านนี้มีคนเปล่า บ้านไม่มีคน เพราะงั้นการข้ามมันแต่มันก็มาลายนี้ก็ได้วะแต่มันจะข้ามสะพานบ้านบ้านไดบอยก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ใครยิงกูวะ เฮ้ย อ๋อขอพาปะอ่ะลองจอดดิ ขอดูแป๊บ ใครวะ อ๋อเจอละ ไม่ work ว่ะ ไปรอบ้านนี้ดีกว่า เราเข้าไปที่หลังดีกว่าเป็นคนตีเข้าไป เนินซ้ายเนินขวามันแปะได้หมดเพราะงั้นเราเล่นแถวๆนี้เพื่อดักไอ้เฮียตี้ฝั่งโรทฮอกก่อน ตอนเนี้ย คือเอาง่ายๆบอสบอสอันนี้พูดตรงๆนะแผ่นกระจกอะถ้าถ้ารู้สึกว่าตัวเองใช้ได้ใช้ไปเถอะ แต่แบบผมอะ เล่นแล้วลองแล้วไม่ไหวว่ะ จากใจ รู้สึกรู้สึกมัน มันลากยากไปอะกับเกม PUBG อะ คือคือคือใช้ใช้คำนี้นะกับเกม PUBG ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าอย่างวาโลอะผมว่าเหมาะนะวาโลแบบเราเล่นเราสายวาโลเงี้ยเล่นได้เลยเล่นไปเถอะ ปรับตัวหน่อย คีย์บอร์ดเอ่อวูติ้งครับ แล้วมี dongle อ่าเอางี้มี dongle ปรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์ได้ไม่มี dongle ปรับได้แค่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ครับ โอเค ตามนี้ ห้าร้อยเมตรปะ วงมาละ เฮ้ยเห็นใช่ปะ เพื่อนมันที่โดดลมน่าจะไม่มีปืนหรือถ้ามีก็คือปืนไม่ดีหรอกเอาแม่งเลย ฮะ น็อกโซน ตีด้านหน้าเราต้องมาจริงๆเราดักฆ่าตีหน้าเราดีกว่า เนินซ้ายนั้นอยู่ในวงแล้ว หรือไม่เราก็ต้องมาเล่นหินนี้แต่จริงๆเราต้องฆ่ามันก่อนไหม ขับอาเซียมา ตีหนึ่ง กลับไปเอารถไปได้ตรงนี้ หินเต็กหนึ่งแล้วก็ยิงฟรีๆน่าจะตัดเกมมันได้ละช็อตนี้ เราต้องขึ้นไปเล่นเนินนั้น จอดปิดขวา โอเค มันต้องวิ่งมา ขับรถส้ม ออกขวา ออกขวาไม่ออกมาทางเรางั้นปล่อย เรากลับไปเล่นตรงโซนนี้ต่อ บ้านมีคน เนินต่ำนี้มีคน เราน่าไปเคลียร์ตรงฝั่งเนินต่ำก่อนได้ เนินต่ำน่าจะเป็นเนินฝั่งนี้ จากเสียงปืนใช่เลยแต่กูว่าไม่มีตัวเนินฝั่งกูอะ เฮ้ย ไอ้สวานอกวง ปล่อยปะ เฮ้ยระเบิด อ๋อสโมก Let's go ไอ้เหี้ย hitscan ว่ะทุกคน เชี่ยเป้าแม่งนิ่งมากอะไอ้สัตว์ โอ้โห Hi YouTube.